นี้มี th กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ
อาจารย์อดัมคะคำถามข้อนี้ค่ะคุณผู้ชมถามมาว่าเพลงของ Justin Bieber ค่ะอาจารย์อดัม
บีเวอร์ไม่ใช่ครับบีเบอร์แล้วผมรู้ได้ไง เพราะเป็นติ่งบีเบอร์นะครับ ถ้าคุณไปด่าเขาใน Facebook ที่ไหนนะครับ
Believer
เจอผมแน่ไม่ใช่ครับ ผมพูดเล่น ไม่เคยไป
คือชอบ Justin Bieber มาก
ชอบค่ะชอบค่ะ โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ชอบครับโอ้เท้าแตกเลยครับ <laughs> โอเค
ถามต่อเลยแล้วกันนะอาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมถามว่ามันมีเพลงเพลงหนึ่งของ Justin Bieber ที่ร้องว่า My Mama Don't Like You ทำไมมันถึงเป็น don't ล่ะคะไม่ใช่ doesn't ก็เราเรียนมาโดยตลอดว่ามันจะต้องเป็น doesn't ไง
นี่สังคมไทยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเจอไวยากรณ์ที่ผิดนะครับ
ทำไมท่าเยอะวันนี้
เราต้องเครียดนะครับ เพราะมีการสอบ TOEIC TOEFL
มันไม่ได้จริงๆก็ใช่ไงก็เรียนไวยากรณ์มาพอแล้ว
IELTS GAT O-NET
โอ้ย
เครียดไปหมดนะครับ ขอบอกครับ ศิลปินเขาไม่ได้แคร์เรื่องไวยากรณ์ขนาดนั้น ถ้ามันเข้าจังหวะของเพลงได้ง่ายกว่าหรือดีกว่า
อ่า
เขาก็จะเลือกคำว่า
ค่ะ
don't แทน doesn't นะครับ เพราะ doesn't มี
ถ้าอย่างนั้นจะให้เราเรียนไปทำไมคะคือถ้าอย่างไงเนี่ยไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันจะสนใจทำไมใช้อะไรก็ใช้ไปสิก็ดิฉันอารมณ์ศิลปินไง
ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่คือต้องเข้าใจว่าถ้าพูดถูกก็ดีกว่านะครับ แล้วในชีวิตจริงบีเบอร์คงจะบอกว่า
ค่ะ
my mama or mom mama my mama doesn't like you เดี๋ยวอธิบายหลักการก่อนนะครับสำหรับ
ไม่ ค่ะ แต่ก่อนจะอธิบายขอร้องเพลงนั้นท่อนหนึ่งเร็ว
My mama don't like you and she likes everyone
ๆพอละ
โอเคกำลังซึ้งนะฮะ
ไม่มีเวลาเยอะโอเคต่อ
โอเค <laughs> ก็คือถ้ามันเป็น I ประธานของประโยคนะครับ เป็น I you we they หรือว่าเป็นประธาน
ค่ะ
พหูพจน์นะครับเช่น
อือหือ
people my friends เติม s ก็จะใช้ don't
My boyfriends
my boyfriends นะฮะหลายคนนะครับ
อ่า
เหมือนใครบางคนนะครับ ก็ใช้ don't นะครับ เช่น they don't want to go พวกเขาไม่อยากไป I don't want to go they don't want to go you don't want to go my friends don't
อือหือ
เติม s my friends don't want to go แต่ถ้าหากว่ามันเป็นประธาน
Don't wanna go
he she it นะฮะ
ค่ะ
he doesn't want to go ใช้ does not เชื่อมมาเป็น
อือหือ
doesn't he doesn't want to go she doesn't want to go it ก็คือประธาน it มันนะครับ มันไม่อยากไปนะครับในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นหมานะครับ
ค่ะ
ไม่ได้พูดถึงใครนะครับ แบบว่ามันแบบแทนคนนะครับไม่ดีนะครับ ต้องเป็นมันที่เป็นสัตว์นะครับไม่เคยใช้คำนั้นนะฮะ
โอ้โหทำเป็นคนดีเหลือเกินอ่า ฮะ
it doesn't want to go หรือว่ามันไม่ work it doesn't work อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็นาม เอกพจน์นะครับเช่น
อือหือ
คนเดียวนะครับ my mama คนเดียวนะครับ
ค่ะมามา
ต้องเป็น my mama doesn't like you
อือหือ
แม่ฉันไม่ชอบคุณนะครับ แล้วก็ประโยคต่อไปก็คือ and she likes everyone เธอก็ชอบทุกคน แสดงว่าคุณชั่วเพราะ
มีปัญหาอ ไม่ใช่ว่ามีปัญหา
แต่ก็ประเด็นก็คือควรจะใช้ my mama doesn't like you แต่สุดท้ายถ้าเป็นเพลงแล้วก็มันเข้าจังหวะของเพลงได้
ค่ะ หรือเป็นบทกลอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอได้นะครับ แต่แนะนำให้ใช้ถูกนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมในเพลงของ Justin Bieber ถึงได้ร้องว่า
My mama don't like you and she likes everyone.
My mama don't like you, but she likes everyone.
เดี๋ยวแก้นะครับ My mama doesn't like you but she likes everyone.
สมกับเป็นอาจารย์อดัมมากเลยค่ะ
Oh. <laughs>